สวัสดีครับ คลิปนี้อยากจะมา สอนวิเคราะห์กองทุนคลิปที่ 2 ถือว่าเป็นคลิปที่ 2 แล้วกันนะครับ คลิปแรกเนี่ยผมได้พูด กองทุนแนะนำไปแล้วกองทุนหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผม วันนี้ผมเข้ามาดูกองทุนนะครับ จริงๆวันนี้มันปิดอยู่นะครับ กองทุนมันไม่เดินนะครับ แต่ว่า พอดีเห็นกองทุนหนึ่งเมื่อวันศุกร์นะครับ แต่ว่าติดธุระเลยไม่ได้อัดคลิปลงนะครับ เลยมาอัดคลิปย้อนหลังนะครับ ผมอยากจะให้ดูกราฟเวลาผมซื้อกองทุน สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าผมซื้อเนี่ยผมวิเคราะห์จากอะไรนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบางทีเนี่ยผมไม่ค่อยได้ดูจากข่าวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าข่าวเนี่ยมันค่อนข้างน้อย กองทุนนี้เป็นกองทุนของจีนนะครับ เนี่ยครับ K China A นะครับ เดี๋ยวนะ K China AD นะ ที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ หรือเป็นวงเล็บ A ก็ได้นะครับเนี่ย K China วงเล็บ A นะครับ เห็นไหมครับ A ขีด A วงเล็บ A นะครับ เดี๋ยวนะ ผมหาอีกตัวหนึ่งก่อน ของผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อไปของอะไรนะครับ เดี๋ยวนะผมเข้าไปดูนะครับ รายการเคลื่อนไหวของผมซื้อเนี่ย K China A วงเล็บ D นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปหากันก่อนนะครับ หากันก่อนนะ อันนี้ขีด A คือใครจะซื้อตามหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ แค่อยากจะมาแชร์วิธีการวิเคราะห์ กองทุนให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่า ของผมเนี่ยนะครับ เวลาวิเคราะห์ก่อน เวลาผมซื้อแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ที่เคยซื้อมาในตัว K Cyber นะครับ ซื้อยังไงนะครับ เพราะจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นมานานนะครับ แค่เล่นมาประมาณ น่าจะปีถึง2ปีนะครับ แล้วก็ ถอนเงินออกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ พอดี เขาจะสร้าง ทางพ่อแม่จะสร้างบ้านนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องขายกองทุนออกไปนะครับ เดี๋ยวผมหากองทุนผมไม่เจอนะ เดี๋ยวนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้แหละ ตัว China ขีด A นี่แหละ เนี่ยตัวนี้ครับ เนี่ย โอเค ตัวนี้แหละนะครับ ก็เป็นกองทุนเปิด K China หุ้น A นะครับ ตัววงเล็บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ตอนผมซื้อเนี่ยมันเป็นวงเล็บ D นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นตัวนี้แหละครับ มันน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ K China A แล้วก็ขีด A นะครับ ตัวเนี้ยที่ผมซื้อไปเมื่อวันที่ 17 นะครับ มันติดเสาร์อาทิตย์นะครับ มันเลยช้าเรื่องของการจัดสรรนะครับ บางทีใครเกิน 3 วันทำการก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดยิ่งซื้อช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ มันช้า แล้ววันจันทร์เนี่ยมันไม่ค่อยจัดสรรนะครับ มันมักจะไปจัดสรรวันอังคารนะครับ ก็อาจจะรอนิดนึงนะครับ แต่ว่าเงินเข้ามาจัดสรรใน MyPod แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ได้หายไปไหนนะครับ มาดูกองทุนนี้ครับ คือผมดูกองทุนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่เมื่อวันที่ผมดูเนี่ยผมติ๊กให้ดูนะครับ เนี่ยครับ คือช่วงที่ผมดูเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณเนี่ยครับวันที่ 9 กันยา 13 กันยาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยช่วงมันกำลังขาลงนะครับ ผมก็รอให้มันลง คือจริงๆเนี่ยผมจะซื้อตั้งแต่วันที่เนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 แล้วนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันยังลงไม่สุดนะครับ คือผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะลงมากกว่านี้นะครับ แล้วพอมาอีกวันหนึ่งนะครับ 16 เนี่ยมันลงไปถึง จุดที่มัน เคยลงต่ำที่สุดแล้วนะครับ คือเนี่ยมันเป็นแนวต้านรับเราเห็นจุดนี้ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยมันลงถึงเห็นคำว่า NV NAV ไหมครับ คือตัวหน่วยราคาหน่วยมันนะครับ ราคาหน่วยมันเนี่ยอยู่ที่ 9.1335 แต่วันที่ 16 เนี่ยอยู่ที่ 9.071 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่ำกว่าแนวต้านรับก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมานะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเด้งไปถึงแค่ไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็เด้งขึ้นมาในจุดรับอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ช่วงมันเด้งจุดรับอย่างเงี้ยครับ โดยปกติกราฟพวกนี้มันจะเด้งเป็นอย่างนี้แหละครับ คือถามว่ามันมีโอกาสที่จะดิ่งลงไปอีกเลยไหม มันก็มีนะครับ เพราะที่ผ่านมามันก็เคยเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย โอกาสอย่างเงี้ยครับ มันก็เกิดครับ แต่ว่ามันค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ไม่มี เนี่ยครับ มันก็ค่อนข้างน้อยนะครับ นี่ยังมีไม่ถึงนะครับ หรือใครหาตัว China ขีด D เอ้ยขีด A วงเล็บ D ได้ก็ลองดูนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ คือผมไม่ได้บอกว่าให้ซื้อตามผมหรอก แต่ว่าอยากจะให้ดูว่าวิธีการซื้อ แต่ว่ากองทุนพวกนี้ต้องดูนะครับ คือกองทุนเนี้ยผมบอกก่อนนะครับ หัวข้อกองทุนนี้คือกองทุนที่ซื้อเก็งกำไรนะครับ หมายความว่าผมเก็งกำไรในตัวกองทุนที่กินระยะสั้นนะครับ ที่ผมเคยอัดคลิปไว้ว่าผมจะลงไป 5,000 นะครับ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะครับ รอบนี้ผมลงไปแค่ 1,000 นะครับ ผมลงไปแล้วนะฮะ ที่ผมซื้อให้ดูเมื่อกี้ครับ ที่ผมไปเปิดให้ดูนะครับ ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ 1,000 บาทนะครับ คือผมเชื่อว่าภายในเดือนเนี่ยนะครับ หรือว่า 2-3 อาทิตย์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการ อัปเดตข้อมูลของ วันล่าสุดมา ตอนนี้ข้อมูลมันคือวันที่ 16 นะครับ เผลอๆเนี่ย เผลอๆผมคิดว่า แต่วันนี้วันที่ 19 นะครับ เผลอๆณปัจจุบันเนี่ย กราฟเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเอียงขึ้นแล้วนะครับ <laughs> เอียงขึ้นแล้ว หรือใครอยากจะรอประมาณ วันจันทร์อังคารก่อนนะครับ หรือวันที่ 20 21 ก่อนนะครับ รอให้กราฟมันอัปเดตให้ใกล้กว่านี้ก่อน เพราะว่า 16 มันค่อนข้างไกลนะ เพราะมันมีความเป็นไปได้ที่วันที่ 17-18 เนี่ยนะครับ กราฟมันเริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ พอผมเข้าไปดูใน Google เนี่ยนะครับ กราฟมันก็อัปเดตสูงสุดแค่วันที่ 16-17 นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ บางเว็บก็ 16 บางเว็บน่าจะ 17 นะครับ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงขาลงนะครับ แต่ผมคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ อาจจะขึ้นได้มาถึงตรงนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่ลงซื้อได้ในกราฟช่วงที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ ซื้อ คือไม่ได้แนะนำแค่กองทุนนี้นะครับ หมายถึงว่าใครที่อยากจะเก็งกำไรกองทุนระยะสั้นนะครับ ก็เรามองว่ามันลงไปถึงจุดสูงสุดแล้วที่เคยลงนะครับ เราก็มาเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถ้ามันถึงมาถึงประมาณ 9.5 เนี่ยนะครับ เนี่ย 9.5 9.6 พวกเนี้ยนะครับ ก็ขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้มันถึงที่สุด ไม่ต้องเก็บเป็นระยะยาวครับ DCA ในตัดทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะกับ DCA นะครับ ตัวนี้คือกองทุนระดับ 6 เนี่ย ความเสี่ยงระดับ 6 เนี่ย ผมแนะนำให้ กินกำไรถึงระดับหนึ่งก็พอ อย่างเช่นผมลงไป 1,000 เนี่ย บวกขึ้นมาแค่100ผมก็ขายนะครับ ผมถือว่าผมเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ คือกองทุนมันต้องทำอย่างเงี้ยครับ เรา คือผมเคยเล่นกับหุ้นนะครับ แล้วผมมองว่าถ้าเกิดลงไม่เยอะจริงๆเนี่ยนะครับ หรือรับความเสี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับ ค่อนข้างทำใจลำบากนะครับ เล่นหุ้นนะครับ <laughs> แต่กองทุนเนี่ยนะครับ ถามว่ามีติดลบไหมก็มีติดลบบ้างนะครับ มีติดลบบ้าง พยายามทำกองทุนให้เป็นกองทุนเล็กๆ แล้วก็ซอยกองทุนให้มันกระจายไปเยอะๆนะครับ ความเสี่ยงจะได้น้อยลงนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เล่นกองทุนบางกองทุนเนี่ยเล่นเป็นระยะสั้นนะครับ แล้วก็จะมีกองทุนที่ซื้อเป็นระยะยาวนะครับ เหมือนกับคนที่ลงกองทุนแบบ DCA อะครับ ก็คือซื้อไปเรื่อยๆ ซื้อทุกเดือนทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเวลพัทที่ผมแนะนำไปครับ อันนั้นคือสำหรับคนที่วางแผนกองทุนเพื่อเป้าหมายระยะยาวนะครับ ผมก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็มีเหมือนกันกองทุนเหล่านั้นนะครับ แต่ว่าบางกองทุนเนี่ยนะครับ ผมก็เก็งระยะสั้นนะครับ กินกำไรแค่หลัก10หลักร้อยผมก็ถอน แล้วก็เอาต้นทุนมาลงใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือหมุนกองทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คือเราไม่ได้หวังเยอะ แต่ถ้าเกิดใครมีกำลังก็สามารถลง 5,000 10,000 ได้นะครับ ผมการันตีว่าเงินเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดลงไปแล้วนะครับ มันเป็นเพียงการติดลบทางตัวเลข แต่ถ้าเกิดคุณติดลบไป500แล้วคุณกลัวมันลงไปอีก แล้วคุณไปขาย ถือว่ามันติดลบจริงนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ เหมือนหุ้นเหมือนกันครับ อันนี้หลักการเดียวกันครับ ถ้าเกิดคุณ ไปดูมันตลอดนะครับ เหมือนกับเราซื้อแล้วเราดูทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วทำให้ใจไม่แข็งพอนะครับ เราก็จะมองว่าเอ้ย ถ้าเกิดมันติดลบเนี่ย เราจะใจแข็งนะ ใจแข็งไม่ยอมขายเหมือนกับเวลาบวกเอาทันทีครับติดลบเนี่ยอยากจะขายกลัวมันติดลบไปมากกว่านี้นะครับแต่พอมันบวกเนี่ยไม่อยากจะขายเพราะคิดว่ามันจะบวกไปมากกว่านี้จริงๆผิดนะครับ เราต้องมีจุดที่ บวกแล้วพอใจในสิ่งที่เราได้นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดใครลงซื้อในจุดนี้ได้นะครับเนี่ย 9.0 เนี่ยนะครับแล้วพอมันผ่านไป 3-4 วันแล้วมันขึ้นมาถึง 9.6 9.7 เนี่ยนะครับคุณไม่ต้องรอจนถึงพวกนี้ครับไม่ต้องรอจนถึง 10 ครับ คุณแค่ 9.6 9.7 เนี่ยแล้วคุณพอใจในกำไรที่มันได้นะครับคุณขายนะครับไม่ต้องไปเสียดายมันถือว่าเป็นกำไรครับ แล้วเอาต้นทุนนั้นมาลงใหม่นะครับแล้วก็ไปดูกองทุนแล้วก็ลงใหม่นั่นคือวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะ อันนี้สำหรับตัวผมนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นที่จะ แนะนำกองทุนว่ากองทุนไหนดีนะครับแต่ว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่เคยเล่นมานะครับ ผมเข้าใจแค่ไหนผมก็จะลงอธิบายไปได้เท่านั้นนะครับถ้าผิดถูกก็อย่าว่ากันเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับกองทุนนี้ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับแต่ว่าผมซื้อเป็นตัว China ขีด A แล้วก็วงเล็บ D นะครับแต่ว่าเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับผมย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ผมรอมันจัดสรรอยู่นะครับอยู่ในรายการเคลื่อนไหวนะครับก็รอจัดสรรอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับมันจะอัปเดตราคานะวันที่ 20 เพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์นะครับมันไม่สามารถจัดสรรราคาได้นะครับประมาณนี้นะใครที่ซื้อเสาร์อาทิตย์ก็ต้องรอนานหน่อยนิดนึงนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับต้องรอนานหน่อยนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับก็ซื้อไปแล้วรอจัดสรรนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันจัดสรรแล้วเดี๋ยวผมมา จริงๆผมจะอัปเดตตัว พอร์ตให้ดูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่นิ่งนะครับก็ยังไม่ได้อัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้มาอัดคลิปแค่ตัว กองทุนที่อยากจะมาแนะนำนะครับในการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะลองดูก็ลองทดสอบสัก500ดูก็ได้นะครับว่ามันจะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมรอดูของผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันจัดสรรมาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเป็น EP ที่ 2 ให้ดูครับในกองทุนตัว K China ขีด A วงเล็บ D นะครับประมาณนี้นะครับ มันน่าจะเคยมีนะครับเดี๋ยวผมดูในกองทุนที่เคยซื้อตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับโอเคตัวนี้เลยนะครับมันเคยพลิกไปถึงจุดนี้เลยนะครับแล้วก็ลงมานะครับ แล้วมันลงมาในขาลงอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ ก็ถ้าเกิดมันผิดพลาดนะครับถามว่ามันเป็นไปได้ไหมก็มีการวิเคราะห์ผิดนะครับถ้าเกิดใครวิเคราะห์ถูก 100% ก็คง ป่านนี้เป็นเศรษฐีไปแล้วนะครับ แต่ในความคิดผมวิเคราะห์เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาพูดเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วถ้าใครติดตามก็รอดู EP ที่ 2 เกี่ยวกับตัวผมจะขึ้นหัวข้อว่าวิเคราะห์กองทุน K-CHINA-A(D นะครับ EP 1 นะครับ แล้วก็รอดู EP 2 นะครับ ถ้าอัปเดตมาก็ลองมาดูกันว่ามันจัดสรรแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ว่ามันจะมีการดิ่งขึ้นไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับลาไปก่อน สวัสดีครับ